สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวรถนิสสัน บิ๊กเอ็ม ฝาแดงคันนี้นะ เป็นรถกระบะแคปนะครับคันนี้นะ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะคันนี้เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะ เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มซื้อขายเนาะเป็นกลุ่มไลน์นะครับ โอเค รถคันนี้สภาพสวยมากเดี๋ยวผมจะมารีวิวใกล้ๆเลยกันเลยดีกว่าเนาะ ยังไงขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ไปขอกับกล้องรีวิวเลยดีกว่า ก็นี่นะ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ทะเบียนคันนี้เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผคสี่หนึ่งสามแปดนะนี่นะมีกันชนหน้าด้วยนะ อ่าสภาพสวยๆเลยครับคันนี้เงาๆเลยทีเดียวนะ อันนี้เขาขายพร้อมคอกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภาษีนะ ภาษีสองห้าหกหกนะนี่นะ อ่าภาษีสองห้าหกอันนี้คันคันนี้เขาใช้งานอยู่นะ นี่หน้าหน้ารถเขาก็ยังมีของอยู่นะ เดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึงครับคันนี้ เป็นวันจดทะเบียนนะครับ วันที่สองเมษายนสองห้าสามเก้านะ เป็นรถปีสองห้าสามเก้านะ เครื่องสองพันห้านะครับนี่นะ อ่าเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผคสี่หนึ่งสามแปดนะ สภาพสวยมากครับคันนี้ อ่า นี่เขาติดเครื่องอยู่นะ เดินเบาอยู่นะนะครับ เครื่องติดปกติไม่มีปัญหานะ อันนี้เขาใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันก่อนนะ อ่า เพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มเก่านะ อ่านี่ครับ มาถ่ายที่บ้านเขานะ อืม แต่ก็ดู คัดสีนิดนึงนะ นะครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่นะครับ อันนี้มีกันชนหลังด้วยนะ กันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็มีคอกนะครับ นี่นะ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูใต้ท้องนิดนึงนะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ อืมป้ายทะเบียนสวยนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิด กระบะหลังนะครับ นี่ครับเปิดใช้งานได้นะ อันนี้เขาแถมคอกไปด้วยนะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เดินเบาปกตินะ เครื่องไม่มีสะดุดนะ อ่า ผมใช้งานเลยครับคันนี้ ตามคัสซีต่างๆนะครับ ยางดีนะคันนี้นะ อันนี้มีปีกด้วยนะนะครับนี่นะปีกข้างล่างนะ อ่าภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในนะ โอเคภายนอกก็จะประมาณนี้นะ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าว อ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ นี่นะเปิดประตูมาครับก็ข้างนี้ ตามแผงประตูนี่สมบูรณ์มากนะกระจกเป็นกระจกมือหมุนนะนี่นะครับ อ่า ใช้งานได้นี่นะไม่มีร่องรอยการเจาะนะนี่นะครับอืม อันนี้จอโค้งนะ อันนี้พวงมาลัย power นะครับนะ อ่าครับเบาะหลังนะ ระบบไฟติดทุกจุดนะคันนี้เพิ่งต่อทะเบียนมานะเพิ่งต่อภาษีมาเนาะ อันนี้เบาะหลังก็ นี่ครับก็ สมบูรณ์มากนะครับคันนี้นะ อ่า อ่าเดี๋ยวจะมาลอง ทดลองนั่งดูนะนี่นะครับเบาะดีครับตอนนี้เบาะทั้งสองข้างนะเบาะดีนะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะ อืมเนี่ยครับ คันนี้จอโค้งนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้านะ อ่าเดี๋ยวเปิดแอร์ดูหน่อย นี่นะแอร์เย็นนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะนี่ผมเปิดแอร์แล้วนะ อ่าครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดปิดประตูนะอันนี้ แอร์ครับประตูปิดเบาๆก็สนิทนะ โอเคเดี๋ยวลอง เกียร์สักหน่อย นะครับเดี๋ยวลองเกียร์สักหน่อย อ่านี่ครับ ไมล์ขึ้นนะครับเนี่ยนะ อ่า รถใช้งานอยู่นะคันนี้เบรก ดีครับอันนี้เบรกใช้งานได้เลยนะ อ่า ครับเกียร์ถอยนะ ไม่มีวอกแวกเลยครับคันนี้นิ่งมากนะ อ่าครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อย เบรกมือใช้ได้นะอ่า อ่าไป ไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อย อ่าก็มาดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะคันนี้เครื่อง บี ดี สองห้า พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับคันนี้ฮะอ่า เครื่องเดินเบาปกติเลยคันนี้ ไม่ไอนะคันนี้นะ อ่าเครื่องดี เครื่องดีครับคันนี้ อ่า อ่า โอเคเลย สำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะเจ้าของนะครับก็เปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาเองนะครับนะ อ่าก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามแบบนี้ไว้ นะแล้วเรามาเจอกันทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะมาเจอกันเนาะโอเควันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลมติดลมเลย